หนึ่งเคล็ดลับหายปวดสะโพกร้าวลงขาได้ไม่ต้องผ่าตัดลองทำแบบนี้ สวัสดีครับทางเลือกใหม่ในการหายปวดได้ไม่ต้องผ่าตัดเจอหมอซันครับวันนี้ถ้าคุณเป็นอาการปวดสะโพกร้าวลงขาแล้วคุณรักษาไม่ว่าจะกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วนวดก็แล้วตอกเส้นก็แล้วจัดกระดูกก็แล้วหรือบางคนคุณหมอบอกต้องผ่าตัดแล้วคุณไม่อยากผ่าตัดจริงๆวิธีการง่ายที่สุดครับจากการรักษาที่หมอซันรักษาคนไข้มากว่าหมื่นกว่าเคสแล้วคนไข้หายปวดได้จริงไม่ต้องผ่าตัดโดยที่คุณสามารถทำได้ตามตามคลิปนี้เลยนั่นคือการกินยา คุณอาจจะไม่สะดวกมาฝังเข็มกับหมอซันไม่ได้แต่คุณต้องกินยาให้มันครบครับครบมีอะไรบ้างหนึ่งพาราสองคลายกล้ามเนื้อสามยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่สเตียรอยด์นี่คือยาสามตัวที่คุณต้องกินหลักๆแต่คุณกินยาไม่เคยครบเพราะคุณกินแค่นี้บางคนกินแค่คลายกล้ามเนื้อกับยาแก้ปวดไม่สเตียรอยด์แต่คุณขาดคือยาแก้ปวดเส้นประสาท อันนี้คือสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นคุณต้องกินยาแก้ปวดเส้นประสาทได้แล้วอาการคุณจะค่อยๆดีขึ้นเหมือนของให้หมอซันลองไปดูรีวิวได้เลยเนาะใครชอบคลิปนี้พิมพ์